ขึ้นมาถึงจอมเขาแล้วนะคะท่านผู้ชม ใจสั่นยังไม่หายเลยอะ กลัว กลัวก็กลัวอยากเห็นก็อยากเห็น คนเฒ่าคนแก่60 70เขาก็มา แต่ถ้าเรา70แล้วเราจะมาได้ไหมเรา60แล้วอะ เรามาได้เราก็อยากเห็นเนาะโอเคจ้ะ